โอเคหลังจากที่เกม Counter 2 ได้มีการอัปเดต patch ใหม่จำนวน 8.5 กิกก็มีการนำ map Train กลับมาแล้วครับ และมีการเพิ่มเติมอีก 4 map นะครับ โดยก่อนจะไปรับชม ขอขอบคุณสปอนเซอร์ Skinsmonkey Skinsmonkey เป็นเว็บไซต์ในการเทรดสกินอัตโนมัติ มีสกินให้เลือกแบบเบิ่มๆ และมีการ support ตลอด 24 ชั่วโมง โดยการใช้โค้ด HozasG จะได้รับโบนัสการเทรดครั้งแรก ฟรีสูงสุด 5 ดอลลาร์ และการเติมเงินจะได้เพิ่มเติมอีก 5%สำหรับสายฟรียังมีการแจกสกินประจำวัน ประจำสัปดาห์ ประจำเดือน และการทำภารกิจเพื่อรับเงินไปใช้ในการเทรด ถ้าสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โดยจะมีการเพิ่ม map Train map เอดินแล้วก็ map Basalt นะครับ มาในโหมด Competitive และมีการเพิ่ม map Paris นะครับ น่าจะนะ แล้วก็ map Whistle เข้ามาในโหมด Wingman แล้วก็ในส่วนของโหมด Practice มีการเพิ่มเติมในส่วนของปุ่ม Load Map Guide ในเฉพาะด่าน Train เป็นคู่มือในการปา smoke นะครับ ด่าน Train คร่าวๆ โอเค เมื่อเราเข้ามานะครับ ก็จะมีการแสดงในส่วนของจุดในการปา smoke ของฝ่ายบุก อย่างเช่นจุดนี้ ก็ลองยืนดูครับ ในวงเหลือง แล้วก็ทำการเล็งที่ลูกศรตามมัน เดินให้บริเวณนี้มันตรงกันนะครับ แล้วก็เล็งที่จุดนี้ที่มันบอก ในการปาก็ให้กดปุ่ม ดึงค้างกดจัมโทนะครับในการปา โอเค ลองดู ว้าว ถือว่า ใช้ได้ของดี แล้วก็ในการอัปเดต Map Train นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ก็คือ เป็นเอฟเฟกต์ของฝนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่านะ โดยสังเกตที่บริเวณปืน เดี๋ยวลองเข้าหาไฟดูก่อน จะมีเอฟเฟกต์ของฝนนะครับเข้ามา ติดที่ปืน ก็บอกได้เลยว่า สวยขึ้น แต่ก็อาจจะกระตุกขึ้นมั้งครับ โดย map Train ก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ map เนี่ยหลายอย่างเลย อย่างเช่นที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็ตรงบริเวณนี้ ตรงห้องบันไดในการโดดลงนะครับ ก็มีการปิดไปแล้ว แต่มีการเพิ่มเติมเนี่ยในส่วนของตรงนี้แทน ในการเดินลงไปในส่วนของ site A ตรงนี้ก็หายไปแล้วครับ ชึบ โอเค ซึ่ง site A ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะพอตัวเลย สังเกตที่บริเวณนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันครับ ตรงในการขึ้นชั้น2เนี่ยก็มีการปิดรูไปแล้วครับ โอเค ซึ่งในส่วนนี้ก็มีการเพิ่มเติมรถไฟนะครับ มาบางทางให้มันดูแบบมีพื้นที่ในการยิงอะไรมากขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่ามีอะไรมาก มีตรงช่องนี้ให้แบบเดินหลบได้ โอเค โอเค เว็บดู CT ดีกว่า ตรงนี้ไม่มีอะไร อ๋อ ตรงนี้ปิดรูไปเพิ่งเห็น CT ก็แบบ ดูน่าจะเหมือนเดิมนะ <laughs> โอเค CT ไม่มีอะไร โอ้ เงา เบเริ่ม เข้า site B กัน site B ก็มีการปรับเปลี่ยนไหม โอเค มีแหละ สังเกตเลยก็คือ รถไฟบริเวณนี้หายไปแล้วครับ ขบวนหนึ่ง แล้วก็มีการเพิ่มเติมก็คือ อ๋อ บริเวณนี้ จากปกตินะครับ เมื่อก่อนเนี่ย จะเป็นทางตรง มีการนำในส่วนของห้องนี้เนี่ยมากั้นไว้ครับ ให้มันแบบเดินตรงไม่ได้ น่าจะประมาณนี้ครับในการอัปเดตของ Map Train ต่อไปเป็นการอัปเดต Map Overpass โอเค ก็ในส่วนของ Overpass นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนก็คือ สังเกตที่บริเวณนี้ครับ ตรงการบุกเข้า B เนี่ย ในส่วนของรอยน้ำก็มีการลบออกไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ มันรู้สึกว่าแบบลื่นขึ้น จากเมื่อก่อนที่แบบเห็นน้ำทีก็กระตุกแบบยับเลย ตรงนี้ก็ออกไปแล้วครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตรงบริเวณนี้ ตรงหน้าต่างมั้งครับที่ผมเรียกกันนะ ก็คือมีการนำในส่วนของตรงรั้วเนี่ยออกไปครับ ทำให้แบบมีฟีเจอร์ในการเล่นมากขึ้น ก็คือ drop แบบไม่มีเสียงเลย โอเค ถือว่าโคตรดี แล้วก็มีการเพิ่มเติมก็คือตรงนี้ ตรงแผ่นไม้นี้ครับ ก็สามารถใช้ประโยชน์ในการซ่อนตัวได้ครับ ก็อีกฝ่ายก็จะมองไม่เห็นเรานะครับ จากบริเวณนี้ โดยที่ในการบุกก็สามารถยิงเช็คบริเวณนี้ก่อนได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของบริเวณ site A มีการปรับเปลี่ยนก็คือ ตรงกล่องนี้ แล้วก็ในส่วนของบริเวณรถตรงนี้นะครับ ก็มีการยกให้มันดูสูงขึ้น ในการบุกก็สามารถมองเห็นคนนะครับ จากบริเวณนี้ได้ เห็นเท้าคนนะครับง่ายขึ้น แล้วก็ในส่วนของบริเวณแบงค์นะครับ ก็เหมือนว่าจะมีการนำตรงร่มเนี่ยออกไปนะครับ ให้มันแบบโล่งขึ้น แล้วก็ในการบุกเข้าลองนะครับ ก็มีการเพิ่มเติมก็คือป้ายแผ่นนี้ ในการ boost เนี่ยก็แบบสามารถหลบได้ครับ หลบหลังป้ายแล้วก็พลิกยิง ก็น่าจะประมาณนี้ครับของ Overpass ต่อไปก็จะเป็นฟีเจอร์ในการปาระเบิด ก็จะเป็นแกน x และแกน y ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการดูระเบิดนะครับ ในการปา jump throw แบบนี้ครับ ก็ในการปาระเบิดปกติเนี่ย เมื่อเรากดปานะครับ ก็ในการดูว่าระเบิดมันจะแบบลงที่ไหนนะครับ ในการ jump throw ก็ต้องมีการกดกระโดดดูนะครับ เช็ค แล้วก็ปล่อย ซึ่งมันก็ดูลำบากพอตัวเลย โดยทางวาลก็มีการเพิ่มเติมฟีเจอร์ก็คือ กด spacebar ค้างครับ จะมีสัญลักษณ์ซ้ายบนขึ้นมาครับ เป็นการบ่งบอกว่าระเบิดลูกนี้เนี่ย เมื่อ jump throw จะไปตกที่ไหนครับ ต่อไปก็จะเป็นฟีเจอร์ในการปรับเรดาร์ครับ เป็นพื้นหลังของเรดาร์ ก็อย่างเช่นกด ESC กด Setting search คำว่าเรดาร์ ตรงบริเวณนี้มีการเพิ่มเข้ามาครับ Radar HUD Background Opacity ก็ถ้าปรับ 1 เนี่ย จะเป็นสีดำล้วนครับ แต่ถ้าปรับเป็น 0 ก็จะเห็นเป็น map นะครับ ชัดขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นฟีเจอร์ Damage Prediction ซึ่งมันก็แบบผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่จำเป็นนะครับ ก็คืออยู่ในส่วนบริเวณนี้ ตรง ลอง search หาก่อน Damage Prediction ซึ่งที่ผมพอทราบก็จะเป็นอารมณ์เหมือนว่า ถ้าเรายิงโดนหัวนะครับ ก็จะแบบหัวโยกประมาณนี้นะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะส่งผลต่อการเล่นไม่มากก็น้อยครับ แต่ในบางครั้งก็อาจจะมีการแบบตัวโยกแต่ยิงไม่โดนก็มีครับ ซึ่งผมก็คิดว่ายังแบบไม่ต้องเปิดนะ มันรู้สึกว่าลำบากไปหน่อยในการเล่น อย่างอื่นก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนทำให้เกมดูดีขึ้น โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าผมพอทราบจะช่วยตอบครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ